สวัสดีค่ะ ไม่ต้องแจ้งนะคะ ว่าตอนนี้เราอยู่โรงเรือนที่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าหน้าเดิมๆเลยนะ ที่มาเหยียบหัวเพื่อนมารออยู่ด้านหน้า ดูตัวนั้นสิ ดูตัวนั้น น่ะ มันเหยียบหัวเพื่อนอยู่อ่ะ นี่นะคะ เด็กๆนะคะ มารอการแจกอาหาร จากพี่ซาอู ซึ่งกำลังผสมสมุนไพรอยู่ ทุกวันนี้ที่พี่ซาอูเนี่ยไม่เป็นโควิด เพราะว่าได้ฟ้าทลายโจรจากอาหารไก่ ทุกวันดีอ่า ขม ขมไหม ขมไหม ไม่ขมเลยเหรอ เอ้ยพี่ยังขมเลยตรงนั้น ขมไหม เนาะ ซาอูไม่เข้าใจคำว่าขมแน่เลย ปะ ลูกลูกรออยู่ เราจะทำยังไงดี ทุกคนเตรียมตัวนะคะ เดี๋ยว เข้าไม่ได้ ไปหนึ่งนาทีแล้วก็ยังเข้าประตูไม่ได้ ทะลักออกมา เด็กทะลักออกมา ทุกวัน จะเปิดประตูก็เปิดไม่ได้ มีปัญหา ไปเลยเดี๋ยวพี่หยิบเข้าให้ อ๋อ สาวเอาอาหารไปโปรยตรงนู้น ไป เทคนิคใหม่ อืม เรามาดูกันว่า ไก่โรงสามนะคะ ที่บอกเลยว่า ดุเดือดมาก ไปจ้า วิ่งตามหลังซาอูไปจ้า ตัวนี้มีห้าหกโลได้เนี่ยตัวเนี้ย ดูความหนาแน่น เดินไม่ได้เลยทีเดียว ตัวนี้งงบอกว่า ขอเข้าไปอีกสักคำหนึ่งเถอะนะ โรงนี้ดุเดือดมากจริงๆนะคะ วิ่งตามไม่ขาดสาย ดูดู เด็กก็บอกว่ามันวิ่งมาเฉยดูมันกินกัน นี่จ้า และทุกคนนะคะจะเห็นว่าไก่ตัวผู้เนี่ยจะอยู่ในตาข่ายตรงนั้น เพราะอะไรนะคะ เพราะว่าตัวเมียค่ะสังเกตเห็นไหมว่าขนเนี่ยมันจะหลุดเลยเพราะมันโดนทับนะคะ เยอะเกินไปนะคะ ตัวผู้ตัวหนึ่งเนี่ยมันสามารถผสมพันธุ์ได้วันหนึ่งอะ เป็นสิบรอบเลยนะคะ แล้วทีเนี้ยตัวผู้อะเยอะเนาะตัวผู้เยอะ นะคะ ก็เลยแยกตัวผู้ออกไปก่อน เพื่อให้ตัวเมียเนี่ยได้ได้พักสงบศึกบ้างนะคะ เนาะ อ่ะ เอามาดู แต่สวยๆ หมดจ้าหนึ่งพันรถจ้า อะไรจะกินไวขนาดนี้นะคะ อะไรจะกินกันไวขนาดนี้นะคะ